สวัสดีค่ะ พบกับออนนี่ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ออนจะมาสรุปรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม จากการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงอาเซียนกรังปรีซ์ 2022 ค่ะ สรุป 8 รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึกวอลเล่ย์บอลหญิงอาเซียนกรังปรีซ์ 2022 หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ 11 กันยายน 2565 ความเคลื่อนไหวหลังจากทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปอย่างขาดลอย 3-0 เซต ในศึกวอลเล่ย์บอลหญิงอาเซียนกรังปรีซ์ 2022 ทำให้สาวไทยชนะ 3 เกมรวด เก็บได้ 9 คะแนนเต็ม คว้าแชมป์ไปครอง ล่าสุด ทางฝ่ายจัดการแข่งขันประกาศรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม มีรายชื่อดังนี้ รางวัลแรกนะคะ รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม MVP ได้แก่ พิมพิชยาก๊กรัมย์จากไทยค่ะ รางวัลที่ 2 นะคะ จะมีอยู่ 2 ท่านด้วยกัน นักกีฬาหัวเสายอดเยี่ยมคนที่ 1 คือเจินทินทันจุย จากเวียดนามค่ะ นักกีฬาหัวเสายอดเยี่ยมคนที่ 2 นะคะ ก็คืออัชราพรคงยศจากไทยนั่นเอง รางวัลที่ 3 นะคะ คือนักกีฬาบอลเร็วยอดเยี่ยม อันนี้ก็มี 2 ท่านด้วยกันนะคะ คนที่ 1 เหงียนฟีจินจากเวียดนามค่ะ นักกีฬาบอลเร็วยอดเยี่ยมคนที่ 2 นะคะ ก็คือทิชากรบุญเลิศจากไทยจ้า รางวัลนักกีฬาบีหลังยอดเยี่ยม นั่นก็คือเมกาวตีฮันเกสตรีจากอินโดนีเซียค่ะ และรางวัลนักกีฬามือเซตยอดเยี่ยม เป็นใครไปไม่ได้นะคะ ได้แก่ กัปตันชมพู่พรพันธ์เกิดปราจากไทยค่ะ และรางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัลนักกีฬาตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ไปตกที่ไคลาอาเทียนซาจากฟิลิปปินส์จ้า นี่ก็คือรางวัลทั้งหมดนะคะ จากการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงอาเซียนกรังปรีซ์ 2022 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็ขอส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพนักกีฬาไทยทุกท่านนะคะ ขอให้ได้แชมป์มาทุกๆรายการเลย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามช่องของออนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ